สวัสดีครับ ผมขอระบายความในใจหน่อยครับ ไหนๆมันก็ดังถึงขนาดนี้แล้ว เรื่องก็เกิดขึ้นจากเรื่องนี้นะครับ บุคคลอันตรายนี่ครับ คือไม่ใช่ผมแน่นอน เพราะในเฟซผม ผมใช้ชื่อจริงนามสกุลจริง ที่ทำงานการศึกษาทุกอย่างจริงหมด ผมคงไม่ทำเรื่องแบบนี้แน่ๆ เรื่องเกิดเหตุน่าจะเป็นวันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งผมเข้างานกะดึก ซึ่งมันเป็นวันหยุดสงกรานต์ ทุกๆคนกลับบ้านกันแล้วผมไปทำงานช่วงสงกรานต์ แล้ววันนั้นวันที่ สิบหก เมษายนช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆหน่อยๆ ผมก็ไปนั่งเล่นเกม ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็เล่นมาบ้างแล้วเวลาก็ยังเหลืออยู่ ผมก็ไปนั่งเล่นเกม เล่นเฟซดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วเวลาหมด ซึ่งร้านเกมแถวบ้านผมมันก็เป็นพวกใส่ username ใส่ password แล้วก็มีเวลาว่าชั่วโมงเท่าไหร่ กี่ชั่วโมง เหลือเวลาเท่าไหร่ ผมก็เล่นไปจนเวลาหมด ซึ่งเวลาหมดผมก็ไปทำงานตามปกติ ผมก็ไม่ได้ปิดเฟซอะไร เพราะหน้าจอมันดับไม่ได้กด restart อะไร แล้ววันนี้ผมมาทราบเรื่อง โรงงานโทรหาผม เวลาประมาณบ่ายสี่โมง ผมก็งงไม่รู้ว่าเรื่องอะไร พอไปถึงโรงงาน ก็เห็นข่าวนี้ขึ้น แชร์กันเยอะ ถูกใจกันเพียบ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ก็ได้ไปแจ้งความมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนที่ดูก็ใช้วิจารณญาณในการดู แล้วก็หยุดเผยแพร่สักทีเถอะครับ ตอนนี้ผมเสียหายหนัก ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว ทั้งสังคม กลายเป็นคนอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ก็ขอให้หยุดเลยครับ ขอบคุณครับ